สวัสดีครับ ก่อนที่จะไปรับชมเรามาทำความรู้จักกับความหมายของชื่อตัว ชื่อรอง ชื่อสกุล และนายทะเบียนกันก่อนนะครับ ชื่อตัวหมายถึงชื่อประจำตัวของบุคคล ชื่อรองหมายถึงชื่อประกอบถัดจากชื่อตัว ชื่อสกุลหมายถึงชื่อประจำวงศกุล นายทะเบียนหมายถึงนายทะเบียนจังหวัด หรือนายทะเบียนกลางที่รัฐมนตรีแต่งตั้งให้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้เชิญรับชมได้ครับวิน่ารักจังเลย แบบนี้ต้องบอกซะแล้ว <coughs> สวัสดีครับ ชื่ออะไรหรอ แม่มีหวานใจอายัง
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้าค่ะ แม่มีหวานใจแล้วค่ะ
อุ้ยดีเลย งั้นไปดูแมวที่ห้องผมไหม
ไปสิคะ รออะไร
มื้อเช้าอ่ะคั่วหนูที่เธอทำอ่ะอร่อยมากรู้เปล่า
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ
สวัสดีค่ะ มาจดทะเบียนสมรสค่ะ
สวัสดีค่ะ ประสงค์จะเปลี่ยนนามสกุลไปใช้ของสามีไหมคะ
ค่ะ ประสงค์จะใช้นามสกุลสามีค่ะ
คู่สมรสมีสิทธิตามมาตรา 12 กฎหมายการสมรสมาตรา 12 คู่สมรสมีสิทธิที่จะใช้ชื่อสกุลของฝ่ายไหนก็ได้หรือชื่อเดิมตามที่คู่สมรสตกลงกัน
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ คุณเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องกันตามกฎหมายแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ มาแจ้งเกิดลูกค่ะ ลูกชื่อทนงทวยคงควรคอยค่ะ
ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทำไมเธอถึงทำอย่างนี้ เราหย่ากันเถอะ พรุ่งนี้เจอกันที่อำเภอ มาขอหย่าค่ะ
ในการหย่าเมื่อทั้งคู่ได้เซ็นชื่อลงในใบหย่าแล้ว ให้ถือว่าทั้งคู่ขาดจากการเป็นสามีภรรยากัน และให้ฝ่ายหญิงที่เปลี่ยนชื่อสกุลกลับไปใช้ชื่อสกุลเดิมของตน ซึ่งสามารถอธิบายได้ตามมาตรา 13 แห่งพระราชบัญญัตินี้
การสิ้นสุดการสมรสตามมาตรา 13 แบ่งออกเป็น 3 กรณี 1. การสิ้นสุดการสมรสด้วยความยินยอม 2. การสิ้นสุดการสมรสด้วยคำพิพากษาของศาล 3. การสิ้นสุดการสมรสด้วยการตาย ซึ่งการสิ้นสุดการสมรสด้วยความยินยอมและศาลพิพากษาของศาล เมื่อสิ้นสุดการสมรสแล้วภรรยาจะกลับมาใช้ชื่อสกุลเดิมของตน หากเป็นการสิ้นสุดการสมรสด้วยการตาย ภรรยาสามารถใช้ชื่อสกุลต่อไปได้จนกว่าอีกฝ่ายจะสมรสใหม่
ดำเนินการเรียบร้อยค่ะ
สวัสดีครับ มาขอเปลี่ยนชื่อครับ
ไหนขอดูเอกสารที่เตรียมมาหน่อยครับ
นี่ครับ
เอาหนุ่มน้อย อายุยังไม่ถึง 20 เลยนี่ ต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองก่อนนะ หนูกลับบ้านไปแล้วพาผู้ปกครองมาด้วยนะครับ ในรอบหน้า การที่บุคคลหนึ่งประสงค์จะขอเปลี่ยนชื่อตัวหรือชื่อรอง จะต้องบรรลุนิติภาวะเสียก่อน หากยังไม่บรรลุนิติภาวะต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครอง